ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net สดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
กลุ่ม The One Enterprise ผลิตผลงานคุณภาพคว้ารางวัลจากงาน MAYA Entertainment Award 2022 มาถึง 6 รางวัล เริ่มที่ละครสุดปังอย่างวันทองกวาดมาถึง 3 รางวัล ได้แก่รางวัลละครเรตติ้งสูงสุดประจำปี 2022 รางวัลผู้กำกับละครยอดเยี่ยมประจำปี 2022 และรางวัลดาราสมทบแห่งปีตกเป็นของตงตงกฤษกรค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับอยากขอบคุณพี่บอยถกลเกียรตินะครับอยากขอบคุณวิปป้อนผิวเนนผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสผมนะครับแล้วก็นักแสดงที่เล่นละครเรื่องนี้นะครับดีใจมากๆจริงๆผมเชื่อว่าละครเรื่องนี้ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยโหวตคอยติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจนะครับสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ
หายเหนื่อยครับ มีคนดูชอบเรตติ้งดี ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับการทำงาน
เรารู้สึกว่าโอ้ละครประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เราคิดก็เป็นกำลังใจให้ทำงานต่อไปอะค่ะ
ด้านละครกระเช้าสีดาก็ทำให้กรีน อัษฎาพรในบทรำนำคว้ารางวัลดาราเจ้าบทบาทแห่งปี ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เดินสายรับรางวัลมาหลายเวทีแล้วค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ เห็นความมุ่งมั่นนะคะและเห็นความตั้งใจจากละครเรื่องนี้นะคะกรีนก็จะตั้งใจทำงานแล้วก็ทำหน้าที่การแสดงให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผลงานของกรีนอีกหลายๆเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ด้าน GMMTV ก็คว้าอีก 2 รางวัลได้แก่รางวัลละครยอดเยี่ยมแห่งปีจากนิทานพันดาว และรางวัลซีรีส์แห่งปีจากซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนค่ะ
ผมก็คิดว่าภารกิจนี้เสืออย่างเราก็มองว่ามัน easy ว่ะ
ไบรท์นรภัทรปลุกความเป็นแบดบอยในตัวเองสกรีนผู้หญิง 5 คนในรายการภารกิจชีวิตนอกจอ ที่จะทำให้แฟนๆต้องลุ้นและฮาไปพร้อมกันค่ะ
ไบร์ทจะเป็นคนที่ต้องเลือกผู้หญิง 5 คนที่มีคุณสมบัติตรง 3 ข้อต่อไปนี้ก็คือเป็นว่าที่เภสัชกร โสด เป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นใน มีความเป็นไปได้ทุกคนเลย วันอาทิตย์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ภารกิจชีวิตนอกจอก็รอดูกันนะครับ สนุกครบรสแน่นอนเทปผมที่ 1 แน่นอนครับผมฝากด้วยครับ